จะมา เก็บมะขามป้อม ลิงทำหล่น เก็บมะขามป้อมเป็นยา ยาอะไรนะ ยาระบาย มีไหมเนี่ย อยู่บนต้นเต็มเลยเนี่ย ต้นประดู่แดง โอ้โห โดดไปโดดมาเนี่ย ไปเลย กลัวเหรอ ไม่ได้ทำอะไร โอ้โห หล่นแล้ว ไม่ได้ทำอะไรเลย แค่ถ่ายรูป ถ่ายวิดีโอหน่อย มาเก็บมะขามป้อมสักหน่อย หล่น แต่เหี่ยวหมดแล้วนะ ลูกเล็ก อันนี้พันเล็ก โอ้โห เต็มเลย มะขามป้อม หล่นเต็มพื้นเลย ดกมากเลยข้างบนเนี่ย ที่เห็นมะขามป้อมทั้งนั้นเนี่ย แต่จะเอาของต้นนี้ คนละต้นกัน ต้นนี้ ลูกใหญ่ แต่ไม่หล่นลูกใหญ่ไม่หล่น หล่นลูกเล็ก จะทำไงถึงจะได้ อันนี้ประดู่แดงนะ ดอกประดู่แดงเต็มต้นเลยนะ ลิงก็มากิน ลิงกินดอก ลิงกินได้ คนน่าจะทานได้นะ ข้างบนก็หลังเขา ข้างหลังเป็นเขา เขาลูกนี้ชื่อว่าเขาลมพัด สูงมากเลยนะ อันนี้ก็เป็นพระพุทธเมตตา อ้าว มี กี่เรือนเต็มตัวเลยเราเนี่ย ดูที่เป็นยังไง ดอก ลิงทำหล่นลงมาเนี่ย ประดู่แดง ไม่รู้รสชาติเป็นยังไง เราก็ไม่กล้าชิม แต่ว่าลิงกินได้นะ นั่งกินอยู่ข้างบน เหลืออยู่สองตัว นั่นตัวใหญ่ ไม่ได้เลยมันจะมาเอามะขามป้อมไม่มีหล่น นี่อยู่นี่ตัวหนึ่ง อันนี้ก็ ลูกลูกโตเนี่ยอยากได้ของต้นนี้เนี่ย ต้นนี้ลูกโตนะ มะขามป้อม แต่ต้นนี้ลูกเล็ก นี่ต้นนี้ลูกเล็กลูกเล็กนี่ดกเลย ที่เห็นนี่มะขามป้อมทั้งนั้นเนี่ย สรุปแล้วก็คือ ไม่ได้ นะ ไม่มีไม่มีหล่นนะมีแต่อยู่บนต้นเราก็ไม่อยาก ไม่อยากจะ ปีนนะนะ ยกเว้นลูกไหนหล่นลงมาเราถึงจะ เก็บเอา ดูสิ นี่ก็หล่นลงมา แต่ช้ำแล้วนะ ช้ำแล้ว ไม่มีลูกสด มีแต่ช้ำๆเป็นแผล ลูกนี้ก็ใหญ่มากลูกใหญ่ เป็นแผลแล้วเนี่ย สรุปไม่ได้วันนี้